านหลังจากที่แท้งลูกเป็นครั้งที่3 กับแฟน
第三次流产后回家，竟发现他跟白月光在沙发上亲热。
กลับพบว่าเขากำลังมีความสัมพันธ์กับรักแรกที่ไม่มีวันลืมบนโซฟา
姐姐好。
สวัสดีครับพี่สาว แฟนไม่เพียงแต่ไม่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง
男友非但没有悔改之意，反而要求女友摘下订婚手镯，只因他说只喜欢清白干净的女孩子。
แต่กลับขอให้แฟนสาวถอดแหวนมั่นออก เพราะเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่บริสุทธิ์และสะอาดเท่านั้น
女孩已经为他流产3 次，
สาวคนนี้แท้งลูกไปแล้ว3 ครั้งเพื่อเขา
再也不干净了。
ตอนนี้ไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป
可7 年前之间明明是他不愿意做避孕措施，才会导致她怀孕，并且每次都会用求婚的许诺让女孩彻底臣服，
แต่เมื่อ 7 ปีก่อน เขาไม่ยอมใช้วิธีคุมกำเนิด จึงทำให้เธอตั้งครรภ์ และทุกครั้งเขาจะใช้คำสัญญาในการขอแต่งงาน ทำให้สาวคนนี้ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง
乖乖的听信他7 年后就会求婚的谎言。
เชื่อฟังคำโกหกของเขาว่าอีก7 ปีเขาจะขอแต่งงาน
看见花园里单纯漂亮的白月光，
เห็นรักแรกที่ไม่มีวันลืมที่สวยงามและบริสุทธิ์ในสวน
这一刻女人才恍然醒悟，
ในขณะนั้นผู้หญิงจึงตระหนักได้
自己不应该在一个渣男身上浪费时间，于是她取下了订婚的手镯，转身离开。
ว่าเธอไม่ควรเสียเวลาอยู่กับผู้ชายเลว ดังนั้นเธอจึงถอดแหวนมั่นออก แล้วหันหลังเดินจากไป
回家之后，
หลังจากกลับบ้าน
答应父亲给他安排的豪门联姻。
เธอตกลงที่จะทำตามที่พ่อจัดการให้เธอในเรื่องการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ
7 年前，父亲反对她和渣男相爱，
เมื่อ 7 ปีก่อนพ่อของเธอคัดค้านความรักของเธอกับผู้ชายเลว แต่ผู้หญิงก็ยังคงไร้เดียงสาเกินไป
可女人还是太天真了，再深刻的爱也会随着时间的流逝而消失。
แม้ความรักที่ลึกซึ้งแค่ไหน ก็จะค่อยๆหายไปตามกาลเวลา เธอกลับไปที่โต๊ะเครื่องแป้งเพื่อเก็บของ
她回到梳妆台前收拾东西，看着男友送给她的百宝箱里
มองกล่องของขวัญที่แฟนให้เธอ
每样细心珍藏的礼物都是他们曾经相爱的回忆。
ของขวัญแต่ละชิ้นที่ถูกเก็บรักษาอย่างตั้งใจ ล้วนเป็นความทรงจำของความรักที่เคยมี เธอเก็บกล่องของขวัญทั้งหมด
她把礼盒全部收起来，拿起电话打给男友的助理，让他7日之后一定要在婚宴上送给男友。
หยิบโทรศัพท์โทรหาผู้ช่วยของแฟน ให้เขาใน7วันถัดไป ต้องส่งให้แฟนในงานแต่งงาน
没想到却在餐厅遇到了男友白月光。
ไม่คาดคิดว่าจะเจอรักแรกที่ไม่มีวันลืมของแฟนในร้านอาหาร
阮小姐，
คุณเหวียนฉันได้ยินมาว่าคุณเคยแท้งลูกกับเขา 3 คน
我听说你为他留过3个孩子，
3 คน
这些年为了留住他，嫁给他，什么下贱的事情都肯干，
ปีเหล่านี้เพื่อที่จะรักษาเขาไว้และแต่งงานกับเขา ยอมทำทุกอย่างแม้จะไม่ดี
这就是
นี่คือจุดจบของคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง
不知好歹的舔狗的下场。
คุณสวีคุณก็พูดว่าได้ยินมา
许小姐，别说老师听说，大家都是女孩子，
ทุกคนก็เป็นผู้หญิง
没必要为难女孩子吧？
ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ผู้หญิงลำบากใช่ไหม
女孩子跟女孩子之间也是不一样的。
ความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงก็แตกต่างกัน
你这么不自爱，
คุณไม่รักตัวเองเลย
你妈妈生前难道没有教过你吗？
แม่ของคุณไม่ได้สอนคุณก่อนที่ท่านจะจากไปเหรอ
女人忍无可忍，打了白月光一巴掌。
ผู้หญิงทนไม่ไหวอีกต่อไป ตกรักแรกที่ไม่มีวันลืมไปหนึ่งที
没想到男友此时竟突然出现，
ไม่คาดคิดว่าแฟนจะปรากฏตัวขึ้นในตอนนี้
不由分说就质问女人。
ไม่รอช้าเขาก็ถามผู้หญิงทันที
心剧女马上装可怜，说女人是嫉妒他们要结婚了，
ผู้หญิงไร้กาจรีบทำตัวน่าสงสาร บอกว่าผู้หญิงนั้นอิจฉาที่พวกเขาจะแต่งงานกัน
可感情的事情不能勉强，
แต่เรื่องความรักไม่สามารถบังคับได้ แฟนไม่ชอบคุณแล้ว
男友不喜欢你了也不能怪在我身上。
ก็ไม่สามารถโทษฉันได้
听见这种绿茶话语，
ได้ยินคำพูดแบบนี้จากผู้หญิงที่ดูใสซื่อ
女孩忍无可忍，又举起了手，可这一次被男友狠狠的抓住，他还要女孩给新经理道歉。
สาวทนไม่ไหวอีกต่อไปและยกมือขึ้น แต่ครั้งนี้ถูกแฟนจับไว้แน่น เขายังให้สาวขอโทษผู้หญิงไร้กาจเธอบอกว่าแม่ของฉัน
那又怎么样？
แล้วไงล่ะ
就这么一点小事，
แค่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้
你就动手打人是吗？
คุณถึงลงมือทำร้ายคนเลยเหรอ
妈妈的事在他眼里却成了小事，
เรื่องแม่กลับกลายเป็นเรื่องเล็กในสายตาของเขา
他忘了曾经他在妈妈的临终前如何承诺自己。
เขาลืมไปว่าเคยสัญญากับแม่ก่อนที่ท่านจะจากไป ว่าจะสัญญากับตัวเองอย่างไร คุณสบายใจได้ฉันจะดูแลหลิวซูให้ดี จะไม่มีวันให้ใครมารังแกเธอในชีวิตนี้ แต่ผู้ชายกลับลืมแม้กระทั่งความรักที่เคยมี
可男人连他们曾经的爱都忘了，怎么会记得一个小小的承诺？
จะไปจำสัญญาเล็กน้อยได้อย่างไร
女孩甩开了他的手，
เด็กหญิงสะบัดมือเขาออก
大声喊道：“ 绝不会道歉。”
ตะโกนเสียงดังว่าจะไม่ขอโทษแต่ผู้ชายกลับตบเด็กหญิงเข้าที่หน้า
可男人反手就一巴掌打到女孩脸上，这一巴掌打碎了他们7 年所有的感情。
การตบครั้งนี้ทำลายความรักที่มีมานาน 7ปี
女孩再也不会有一丝的留恋。
เด็กหญิงจะไม่มีความรู้สึกผูกพันอีกต่อไป หลิวซูเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นอะไร
这都是你自找的。
นี่เป็นสิ่งที่เธอทำให้ตัวเอง
你要是刚才道歉，
ถ้าเธอขอโทษเมื่อกี้
我不会打你的。
ฉันจะไม่ตีเธอ
男人还义正言辞地说：“ 无论如何，他都不应该动手打新经理。
ผู้ชายยังพูดอย่างมีเหตุผล ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เขาไม่ควรใช้มือทำร้ายผู้หญิงไร้กาจ
再也不要出现在我跟徐志面前。
อย่าให้ปรากฏตัวต่อหน้าฉันและสวีเจินอีก
这是我最后一次
นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายของฉัน
好，
ดี ฉันสาบาน
我发誓，以后
จะไม่ปรากฏตัวต่อหน้าคุณและสวีเจินอีกต่อไป
永远都不会出现在你和许真面前。
第二天一早，女人就坐上了前往海城联姻的婚车。
เช้าวันถัดมา ผู้หญิงนั่งขึ้นรถแต่งงานไปยังเมืองไฮเฉิงเพื่อการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์มองดูรูปถ่ายที่เคยรักกันในมือ
看着手上他们曾经相爱的照片，她决定彻底斩断这一切，重新开始新生活。
เธอตัดสินใจที่จะตัดขาดทุกอย่างนี้อย่างเด็ดขาด เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
于是把照片撒到了车窗外。
คือการโยนรูปถ่ายออกนอกหน้าต่างรถ
此时，男友的车跟她正好擦肩而过
ขณะนั้นรถของแฟนก็ขับผ่านเขา นางเอก คุณหยุดอยู่ตรงนั้น ตามฉันมา โจหลงชวนปล่อยฉันเถอะ นี่ใครกัน กล้าทำลายงานแต่งงานของปอจิ้นเชิญ ตระกูลโจในกรุงปักกิ่ง ฉันดูแล้วแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่เลย คุณช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตามที่คุณเห็น ฉันจะแต่งงานแล้ว คุณโจ วันนี้เป็นวันดีของฉันกับหลิวสู่ หวังว่าคุณจะไม่มายุ่งวุ่นวาย คุณจะแต่งงานจริงๆ หรือ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ นี่ต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ๆ คุณตั้งใจจะแก้แค้นฉันใช่ไหม ใช่ไหม ตั้งใจอยู่กับเขา แสดงละครให้ฉันดู ใช่ไหม ฉันจะไม่เชื่อคุณ คุณเป็นอะไร อะไรทำให้คิดว่า ฉันจะร่วมเล่นละครกับคุณเหรอ คุณ นางเอก คุณไม่ใช่แค่ต้องการให้ฉันขอโทษคุณเหรอ คุณกลับไปกับฉัน ฉันจะขอโทษคุณ ฉันไม่ต้องการ ฉันแต่งงานแล้ว นางเอกเรื่องสำคัญของการแต่งงาน ไม่ใช่สิ่งที่คุณใช้เพื่อแก้แค้น ชิปที่ใช้เล่นตลก คุณจริงๆ หรือจะต้องแต่งงานกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแบบนี้เหรอ ใช่ไหม นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉันทำด้วยอารมณ์ ฉันอยากแต่งงานกับเขามาก อยากมาก ฉันรู้แล้ว เธอเพราะว่าฉันบอกว่าจะมั่นกับสวีเจิน เลยทำให้เธอแก้แค้นฉัน ถึงได้แต่งงานกับเขา ใช่ไหม นางเอก เธอกล้าทำได้ยังไง เธอเมื่อได้ตัดสินใจแล้ว จะไปแต่งงานกับคนอื่นแล้ว แล้วฉันจะแต่งงานกับใคร ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับฉันแล้ว งานแต่งงานของฉันไม่ต้อนรับเธอ คนมา เชิญเขาออกไป ฉัน ปล่อยฉัน นางเอก ฉันจะให้โอกาสเธอครั้งสุดท้าย เธอแน่ใจจริงๆหรือว่าจะไล่ฉันออกไป แน่ใจ เป็นไปไม่ได้ เธอยังไม่เคยเห็นหน้ากับเขาเลย เธอจะเป็นไปได้ยังไง ยอมใจแต่งงานกับเขา ฉันรู้แล้ว เป็นพ่อเธอที่บังคับเธอ ใช่ไหมฉันจะไปบอกเขาตอนนี้ ไม่มีใครบังคับฉัน ฉันยอมใจแต่งงานกับป๋อจิ้นเชิญ ฉันรู้แล้ว เธอกำลังอิจฉาสวีเจิน สวีเจินแค่เด็กคนหนึ่ง เธออายุเท่าไหร่ ทำไมเธอถึงต้องอิจฉาเธอด้วย หึงหวง คุณคิดว่าตัวเองเป็นอะไร ให้ฉันหึงหวง ฉันไม่เคยหึงหวงเลย เพราะฉันไม่สนใจคุณ
我不在乎你。
ปอจิ้นเชิญ ใช่ไหม คุณก็แค่มีเงินหน่อยใช่ไหม คุณรู้จักหรัวหลิวซูไหม คุณรู้ไหมว่าเธอมีนิสัยอย่างไร คุณชอบเธอไหม คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาแย่งกับฉัน แล้วคุณเข้าใจฉันไหม คุณรู้ไหมว่าฉันชอบอะไร คุณรู้จักฉันไหม คุณรักฉันไหม
我虽然
ถึงแม้ว่าฉันยังไม่เข้าใจเธอมากพอ แต่ฉันมีเวลาตลอดชีวิต
但是我有
ค่อยๆรักเธอ เอาใจเธอเข้าใจเธอรู้ใจเธอ
了解他，明白他。
ส่วนคุณ ผู้หญิงมากหน้าหลายตาที่อยู่รอบตัวคุณมีเยอะ ถึงขั้นต้องมั่นกับคนอื่น แบบคุณนี่ คนที่ไม่เข้าใจการให้ความรักและความจริงใจ ฉันมีความจำเป็นต้องมาแย่งกับคุณไหม รวนหลิวสู่ สัญญามั่นของฉันกับสวีเจินถูกยกเลิกแล้ว ฉันไม่มีความสัมพันธ์กับเธออีกต่อไป เป็นไปไม่ได้ โจหลงชวน ฉันได้ตัดสินใจแล้ว จะต้องแต่งงานกับป๋อจิ้นเฉินแล้ว เกี่ยวกับคุณและสวีเจิน มีความสัมพันธ์หรือไม่มี ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับฉัน ท่าเรือไม่ใช่ที่ที่คุณจะทำตัวตามใจได้ อาเชิญ อย่าให้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง มารบกวนงานแต่งงานของเรา ให้เราจัดงานแต่งงานต่อไปเถอะ ดี รวนหลิวซูหรวนหลิวซูฉันจะไม่ปล่อยมือ รวนหลิวซูคุณป๋อจิ้นเชิญ คุณหรวนหลิวซูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณทั้งสองยินดีหรือไม่ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของกันและกัน จับมือกัน ไม่ว่าจะในช่วงเวลาที่ดีหรือเลว ไม่ว่าจะสุขภาพดีหรือเจ็บป่วย จะช่วยเหลือกันเสมอ ไม่ทิ้งกัน เติบโตไปด้วยกัน รวนหลิวสู่ แล้วฉันล่ะ ยังเตรียมเซอร์ไพรส์อื่นๆให้คุณด้วย คุณมีรูปพวกนี้ได้ยังไง ทั้งหมดนี้คือเซอร์ไพรส์สำหรับคุณ เพราะฉันต้องการรู้จักทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ
我要了解你的所有。
ภรรยาของฉันรัวหลิวสู่
阮流苏。
ฉันก็จะรู้จักทุกอย่างเกี่ยวกับคุณเช่นกัน สามีของฉันป๋อจิ้นเชิญ
铂金。
นั่ง ไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันอยู่ที่การประมูลต่างประเทศตลอด ไปทำงาน ไม่มีเวลาอยู่กับคุณ ถ่ายรูปนี้ให้คุณ คุณมักจะให้ของขวัญดีๆกับฉัน ของขวัญที่ดีขนาดนี้ คุณจะทำให้ฉันตามใจมากเกินไป ฉันคือผู้หญิงของโจหลงชวน ก็สมควรที่จะได้รับการตามใจ ลองดูสิ รีบกินเถอะ รสชาตินี้ทำไมดูเหมือน
这个味道怎么好像跟以前的不一样？
แตกต่างจากเมื่อก่อน นี่คือทั้งหมดที่ฉันทำ คุณ
你
ในอนาคตการกินการอยู่ของคุณ
以后你的饮食起居
จะฉันดูแลเอง
亲自照顾。
แล้วคุณล่ะ ก็แค่ทำตัวเป็นภรรยาของฉันให้ดี ก็แค่นั้นแหละ เหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็พักสักหน่อย
休息会儿。
ไม่เหนื่อย งั้นก็ดี ฉันจำได้ว่าวันนี้ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่ยังไม่ได้ทำ คุณกำลังคิดอะไรอยู่เมื่อกี้ ไม่มีอะไร
没什么。
จริงเหรอ เราก็สามารถเริ่มได้ ชีวิตคู่ของเราก็ได้ การ์ดความปรารถนานี้ให้คุณ ในอนาคตแค่ คุณถือการ์ดความปรารถนานี้ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเขาหรือลงทะเลไฟ ฉันจะช่วยคุณทำให้สำเร็จ แต่ถ้าคุณถือการ์ดความปรารถนานี้ ให้ฉันแต่งงานกับคุณ ฉันจะตอบรับแน่นอน ฉันเคยพูดไว้ ไม่ว่าเมื่อไหร่ ฉันจะช่วยคุณทำให้ความปรารถนาเป็นจริง ทำไม ทำไม ร้วนหลิวสู่ สวัสดีครับค่ะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ นางเอกหรวนหลิวสู่ ทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์หรวนหลิวสู่ หรวนหลิวสู่
阮流苏，
หรวนหลิวสู่
阮流苏，
หรวนหลิวสู่ ฉัน คุณชายมีอะไรให้สั่งสอนไหม
阮
คุณหรวนหลิวสู่ไม่ได้กลับบ้านหลายวันแล้ว ไม่ได้กลับบ้าน ออกไป ได้ครับคุณชาย
你说过给我熬一辈子，
คุณเคยพูดไว้ ให้ฉันต้มข้าวต้มให้คุณตลอดชีวิต คุณจะทำได้อย่างไร
你怎么能这么狠心？
ทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้ถึงแต่งงาน โจหลงชวนทุกครั้งที่คุณดื่มเหล้า
你每次喝酒之后都会头疼，
จะปวดหัว ต่อไปก็ควรดื่มเหล้าน้อยลงนะ
以后还是少喝点酒吧。
又不是有你在，
นี่ไม่ใช่เพราะคุณอยู่ที่นี่เหรอ ดื่มข้าวต้มที่คุณต้ม
喝了你熬的粥，
ฉันก็ไม่ปวดหัว งั้นฉันจะต้มข้าวต้มให้คุณตลอดชีวิต
那我一辈子都给你熬粥。
ดี ฉันยังอยากกิน และจะแต่งงานกับป๋อจิ้นเชิญแบบนี้ ที่มีนิสัยโหดร้าย
你心狠手辣。
คนที่ใจร้ายและโหดเหี้ยม เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ป๋อจิ้นเชิญมีวิธีการที่โหดเหี้ยมหรวนหลิวซูแต่งงานกับเขา
薄敬之手段狠辣，流苏嫁给他一定会后悔。
จะต้องเสียใจแน่นอน ใช่ เพียงแค่ฉันไปหานางตอนนี้
只要我现在去找他，
เธอจะต้องกลับมาหาฉันแน่นอน ใช่ ใช่